นะครับ น้องก็อตและน้องริชชี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ
จะกรี๊ดอะไรกันนักหนา
โอ้โห
นี่ปกติเขาไม่ได้มีอย่างนี้กันเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงๆ
ตื่นเต้นเลยฮะ
นะคะส่วนใหญ่จะดูหมดแรงแล้วด้วยแหละมาถึงเวลาเนี้ย แต่ไม่ได้ดูมีแรง
จะคุยอะไรก็คุยกันไปละกัน
ทำไมต้องหันไปทางโน้นล่ะ
นั่งชิดอย่างนี้เลยจะได้ไม่ต้องมาเปรียบเทียบหน้ากันมาก
น้องอ่านถึงขั้นบอกว่าอ่านคงดื่มนมน้อยไป
ถูกขอแลคตาซอยเพิ่มได้ไหมฮะ
โอ้น้องก็ตัวสูงมาก
ครับผมขอบคุณครับ
จริงแต่เดี๋ยวก่อนเขาไม่ใช่แค่สูงดูแฟนเขาก่อนสิอุ้ยตายเราเรียกว่าแฟนนะ
ก็สูงเท่าไหร่หรอ
เขินจังเลย
ทั้งคู่เพิ่งเปิดตัวว่าคบกันอย่างเป็นทางการแล้วก็แบบโหกระแสตอบรับดีอย่างรุนแรงเพราะว่าเหมือนกับเป็นคู่ที่หลายคนเชียร์กันอยู่
ก็ต้องบอกว่าตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆกันนะครับคือเราก็ตัดสินใจกันมาสักพักคิดกันมาสักพักว่า ถ้าเปิดแล้วจะเป็นยังไง
อืม
นึกออกไหมฮะแต่ว่าด้วยความที่เราเชื่อว่ามีแรง support เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับมีแฟนคลับที่คอยเชียร์คอยแบบให้กำลังใจพวกเราอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเอาวะชีวิตหนึ่งมันสั้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยคนเรารักกันมันก็เป็นสิ่งสวยงาม
ค่ะ
ตอนที่จะตัดสินใจว่าอ่ะ จะประกาศแล้วนะจะเปิดตัวแล้วนะ คุยกันก่อนไหม
ไม่คุยฮะผมเซอร์ไพรส์ผมชอบเซอร์ไพรส์
อ๋อนี่คือการเซอร์ไพรส์เลย
คือเราไม่รู้จะบอกเขายังไงนึกออกไหมครับแบบเฮ้ย ลิศเดี๋ยวเราจะลงรูปนะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันลงเลยดีกว่าไม่ต้องคุยกันเยอะอะไรเงี้ยให้เขาเห็นพร้อมทุกคนเลยอะไรเงี้ยครับ
แล้วนี่เป็นไงลูกเห็นจากใครบอก
IG
ในไอจี
แล้วตอนแรกเขาไม่ได้ดูด้วยนะ
ตอนแรกหนูไม่ได้ดูวันนั้นไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยค่ะแล้วแบ
ค่ะ
ค่ะ
ตหมดแล้วเขาก็เหมือนพอเปิดแล้วเขาก็ทักแบบบอกว่าแบบเห็นที่เราแท็กไปหรือยังแล้วหนูก็แบบ
อืม
อ้าวแล้วก็แบบว่าเพิ่ง
ช็อก
เห็นผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
คือตอนเราลงเนี่ยเราก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่เขาจะมากดไลค์มาคอมเมนต์สักที
ทำไมเขาดูไม่สนใจฉันเลย
ทำไมไม่สนใจเลย
เงียบเงียบไปมีใจไม่ดีบ้างไหมเนี่ย
ทำไมไม่สนใจเลยอะไรเงี้ย
ภาพอันสิ่งนี้นี่คือภาพสิ่งนี้
ใช่ครับ
นี่ตอนนั้นอะไรคือ สิ่งดลใจที่เราแบบวันนี้แหละโมเมนต์นี้แหละ
คือมันหลายเหตุผลมากๆครับพี่คือด้วยความที่เราคบกันมาเหมือนแบบไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยหรืออะไรเงี้ยครับบางทีมันก็จะมีคนเห็นเราสองคนแล้วมันก็จะมีบางทีมีความคิดเห็นในแง่ลบอะไรเงี้ย
อืม อืม
มาถึงเขาซึ่งเขาก็จะพูดตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากให้เขารู้สึกแบบนั้นอะไรเงี้ยทั้งที่สิ่งที่เราทำกันอยู่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่สิ่งผิดทั้งที่มันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำเราไม่ได้คบกันแล้วทำอะไรไม่ดีนึกออกไหมครับเราแทบจะ support กันตลอดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
เขามีงานนู่นนี่นั่นเราก็ support เขาเรามีงานเขาก็ support เราอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือชีวิตมันสั้นนะฮะเราก็อยากจะใช้ชีวิตไปด้วยบวกกับทำงานไปด้วยทำอะไรหลายๆอย่าง balance ชีวิตไปอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเหตุผลที่อยากชัดเจนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
กระแสเชิงลบที่ว่าลิศเจอคืออะไรลูก
มันก็เหมือนแบบว่าเป็นแบบบางทีก็มีแบบ
เล่าให้พี่เขาฟัง
message อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบเหมือนพูดถึงแบบว่าเหมือนเราเป็นผู้หญิงแบบดูไม่ดีแบบไปนู่นนี่แล้วคือครอบครัวหนูคุณแม่คุณพ่อด้วยเขาก็แบบเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วเขาว่าเราว่าอะไรเหรอเป็นผู้หญิงไม่ดียังไงเหรอคะ
แบบ
บูลลี่ครับคนง่ายๆบูลลี่แหละโซเชียลบูลลี่
คือ จริงๆคือมันไม่ได้มีเหตุอันควรแต่อย่างใด
ใช่ครับผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของในโซเชียลอะไรเงี้ย
คนยุคนี้
ยุคนี้คนชอบบูลลี่กันอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ
อืม
เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมี
ค่ะ
bad comment มาหาเรามันไปโดนเขามากกว่า
อืมอืมค่ะ
นึกออกไหมครับเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างให้มันชัดเจนคนจะได้แบบหยุดอะไรแบบนี้สักทีอะไรเงี้ยตอนนั้นเราสองคนน่าจะคุยกันแล้วก็ ให้ผู้ใหญ่รับรู้อะไรเงี้ยเราก็จะปรึกษากันว่าเฮ้ยพี่มันควรจะเป็นยังไงต่อดีซึ่งเราอย่างที่พี่ชอตบอกก็คือเราก็แบบก็กล้ากลัวเหมือนกันว่าแบบ จะมีเขาเรียกนะเรตติ้งมีปัญหาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับก็
ค่ะค่ะ
เรตติ้งตกไหมถ้าพูดถึงภาษาอย่างเงี้ยเขาพูดกัน
อะไรประมาณนั้นเราก็มีความกลัวเหมือนกันแต่เราก็คิดว่า ความรู้สึกเรามันก็มากกว่าสิ่งเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้ว
ค่ะ
ใช่
moment ที่ได้เห็นอันนั้นแล้วยังไม่ได้ถามอะไรกันก่อนเลยรู้สึกไงบ้างคะ
มีแบบหยิบหมอนมาแล้วก็
ไม่ขนาดนั้น ผมว่าไม่ขนาดนั้น
มันก็แบบช็อกค่ะตอนแรกก็ตกใจเพราะว่าไม่ได้คุยกันก่อนว่าจะแบบลงอะไรแบบนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็จริงๆที่ผ่านมาแบบแทบจะไม่เคยถ่ายรูปด้วยกันเลยด้วยซ้ำแบบไม่ค่อยแบบ
ใช่ครับ
เหมือน
ถ่ายแหละแต่ว่าเก็บไว้ดู
เอง
แบบหนูก็ไม่เคยมีแฟนอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าแบบแล้วถ้าหลังจากนี้แบบทุกอย่างจะเป็นยังไงแล้วหนูจะต้องทำไงหนูมีพี่สาวเยอะทุกคนก็แบบเห็นหนูเป็นน้องสาวที่แบบเขาห่วงเอ็นดูแล้วก็บอกว่าแบบเหมือนเราก็คุยกันตลอดหนูก็บอกว่าหนูกับก๊อตก็เป็นเพื่อนกันเพราะเราก็ยังรู้สึกแบบนั้น
อืม
เราไม่ได้รู้สึกว่าแบบถ้ามีแฟนแล้วมันจะแบบ
เปลี่ยนไปขนาดไหน
มันจะเป็นยังไง
ค่ะ
หรือว่านี่คือแฟนหรือยังแล้วเราก็ไม่ได้รู้ว่าเราต้องถูกแบบ treat ยังไงอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่พอเขาลงไปแล้วแบบมันเหมือนเรารู้สึกว่าแบบ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อทุกอย่างจะเปลี่ยนไปไหม
เดี๋ยวนะพ่อเห็นกังวลอย่างเดียวเลยเหรอ ที่พูดมานี่คือกังวลอย่างเดียวเลยนะไม่มีแบบดีใจจังเลยโอ๊ยรู้สึกแบบ ยิ้มความ
สิ่งที่พี่อ่านพูดคือคำว่าอารมณ์กับความรู้สึกแล้วเมื่อกี้ดูเป็นเหตุผลไปหมดเลยลูก
จริงเหรอคะหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ถามเขาว่าแบบแล้วจะทำยังไงต่อหนูจะเป็นยังไงแล้วหนูต้องทำยังไง
ดีใจไหมเอาดีใจไหมก่อน
ดีใจครับผมตอบให้ดีใจอยู่แล้วแหละแต่ว่าด้วยความเป็นผู้หญิง อาจจะไม่ได้กล้าตอบตรงๆนึกออกไหมฮะก็จะเนี่ยเขาจะเป็นสไตล์นี้แบบว่า
ก็รู้สึกดี
รู้สึกดีแหละครับแต่
แหละ
ค่ะ
ว่าจะชอบมีเหตุผลมานำตลอดเป็นสไตล์เขาอยู่แล้ว
หลังจากเห็นรูปนานแค่ไหนกว่าจะพิมพ์ประโยคนั้นตอบไปจริงๆเป็นประโยคตอบที่ดีมากเลยนะ
อืม ใช่ใช่
คือก็บอกว่า I finally found you สิ่งที่ตอบคือ you are worth the wait
ก็หวานพอกันนะเอาจริง หวานพอที่จะตอบได้
หนูแบบนอนไม่หลับทั้งคืนเลยค่ะ
อ๋อแปลว่านั่นไม่ได้ผิดนั่นคือข้ามคืนถึงตอบเหรอ
นี่ไง
ประมาณแบบน่าจะตี 3
แล้วเห็นตอนกี่โมง
ครับประมาณ
ถึง 2-3 ทุ่มเนี้ย
ใช่
ค่ะ
หนูเห็น 2-3 ทุ่มแล้วหนูพิมพ์ตอบตอนตี 3
ไตร่ตรองเป็นการไตร่ตรอง
ใช้เวลาคิดก่อน
คิดก่อนไงว่า
คิดก่อน
คิดก่อน
จะแบบตอบอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดก่อน จริงๆก๊อตดูเป็นน้องที่ยังอายุน้อยๆแต่พี่อ้อยได้ยินประโยคนี้จากก๊อตเยอะมากคืออายุคนเรามันสั้นครับชีวิตคนเรามันสั้นครับ
ครับ
น้องเรียนรู้อะไรจากรอบๆข้างเหรอคะถึงทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเวลาสั้นจัง
คือด้วยความที่ครอบครัวครับเหมือนคุณพ่อมันมีช่วงที่คุณพ่อป่วยอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
แล้วเราต้องเหมือนแบบว่ามาเป็นเสาหลักแทนคุณพ่ออะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้เราเหมือน
อืม
mindset เราเปลี่ยนเลยเหมือนอย่างเมื่อก่อนเราทำงานเราอาจจะแค่แบบทำงานเยอะๆเก็บเงินแล้วก็ค่อยคิดว่าจะทำอะไรต่อแต่ตอนนี้มันกลายเป็นแบบเราทำงานไปด้วยเราก็ต้องวางแผนชีวิตไปด้วยอะไรเงี้ยครับไอ้
อืม ค่ะ อืมอืม
mindset ที่ผมบอกพี่เหมือนคำพูดเนี้ยครับที่แบบว่าชีวิตมันสั้นอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนแรงขับเคลื่อนของผมตอนนี้มากๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แต่มันจะทำให้ชีวิตเราใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่
ย้อนกลับไปเป็นเด็กที่มีความต่างกันมาก
อ่ะ
อันนี้ยอมรับเลยครับใช่ต่างมาก
นะคะ ก๊อตเองดูเป็นเด็กดีนะแต่โดดเรียนบ่อยเหรอคะ
คือผมว่าผมเป็นแบบเด็กผู้ชายเกเรซนๆคนหนึ่งคือเกเร
คำว่าเกเรในที่นี้คือ
เกเรนี่ในสไตล์ผมคือจะเป็นแบบพวกเกเรเงียบๆอะครับคือจะไม่ได้แบบไปต่อยตีกับใครนะเพราะผมกลัวเจ็บ
ค่ะ
ผมกลัวมากแต่เราจะเป็นเกเรแบบชอบโดดเรียน
<laughs>
อืม
ชอบไม่ตั้งใจเรียน
โดดเรียนไปไหนคะ
อยู่ในโรงเรียนนะครับ
อ้าวแล้วโดดทำไม
ไม่อยากเรียนฮะคือโรงเรียนมันโดดยากมากๆครับเพราะว่า เขาเคร่งมากๆครับมียามมีอะไรตลอดตอนเช้าผมจำได้เลยพ่อส่งมาตั้งแต่มาส่งเรียนตั้งแต่แบบ7:30เราก็แบบน่ารักครับถือกระเป๋าเดินเข้าโรงเรียนหลังจากนั้นก็คือไปหลบในห้องน้ำ
ค่ะ อืม
ของโรงเรียน
โถโดดไปอยู่ในห้องน้ำ
อยู่ในห้องน้ำเหรอ
ตั้งแต่7:30ครับเราก็นั่งหลับนั่งอยู่ตรงนั้นก็นอนอย่างเดียวครับแล้วไม่
ค่ะ
นอนอยู่ในห้องน้ำเหรอ
ใช่แต่ห้องน้ำมันสะอาดอยู่นะฮะ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เราก็เลยหาห้องที่ไปแอบอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะหลับอยู่บนโถส้วมเหรอ
ใช่ครับใช่ก็ปิดโถส้วมแล้วก็นอนอะไรเงี้ยกระเป๋า
แล้วก็ปิดประตูล็อกไว้แล้วก็หลับไป
ใช่ใช่ครับ
แค่ขี้เกียจเรียนเฉยๆอย่างนั้นเหรอ
ใช่จริงผมถ้าผมย้อนกลับไปนะก็ไปนั่งอยู่ในห้องน่าจะดีกว่าแอร์ก็เย็นมีที่นั่งสบาย
ค่ะ ค่ะ
เออแค่นั่งในห้องแล้วไม่ตั้งใจเรียนก็โอเคแล้วนะ
ๆอ๋อใช่ครับแล้วก็คือตอนเที่ยงพักเที่ยงก็ไปกินข้าวปกตินะครับแล้วก็กลับมานอนต่อ
ในห้องน้ำอีก
ใช่แล้วพอเลิกเรียนก็กลับบ้าน
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนี่ยนะ
อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเป็น ใช่ครับอยู่อย่างเงี้ยก็เป็นวนเป็นลูปเป็น
ทุกคนฮะนี่คือหน้าตาของเด็กที่เติบโตในห้องน้ำ
เหมือนกัน แต่อย่าไปทำนะอย่าไปทำนะเดี๋ยวโดนครูด่าครับ
ค่ะน้องริชชี่ล่ะคะเป็นคนที่อยู่ในตามกฎกติกาเป๊ะๆเพราะเป็นนักกีฬาด้วย
คือจริงๆหนูรู้สึกว่าแบบเราก็ไม่ได้เคร่งหรือว่าแบบกับกฎอะไรขนาดนั้นแต่เราแค่รู้สึกว่าการทำผิดกฎหรืออะไรพวกนี้มันแบบมันยากมันดูยากกว่าการที่เราอยู่ในกฎอะค่ะเหมือนแบบเสื้ออย่างเงี้ยค่ะแบบที่แบบเหมือนเขาชอบดึงให้หลุดแล้วครูก็จะแบบไล่จดชื่อนู่นนี่แต่หนูรู้สึกว่าเสื้อหนูมันแบบถ้าจะดึงออกมาให้มันหลุดคือมันยากมากเลยนะคะเพราะว่าแบบ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ไม่เหมือนผมเลย
โอ้
ผมนี่กฎมีอะไรนี่ผมแหกทุกข้อ
หนูรู้สึกว่าแบบการทำผิดกฎมันต้องพยายามอะค่ะแต่แบบการที่อยู่ในกฎหรือผมห้ามสไลด์อย่างเงี้ยแบบ เราก็แค่แบบปล่อยให้มันยาวไปไม่ได้ทำอะไรเลยมันคือทุกอย่าง
ก็ทำตามที่เขาว่าไป
อืม
มันถูกอยู่แล้วก็เลยแค่รู้สึกว่าเราไม่ได้เรียบร้อยนะแต่แบบขี้เกียจเฉยๆแบบทำไมต้องทำแบบนั้นแล้วต้องมานั่งวิ่งหลบครูแบบก็เดินเฉยๆใช้ชีวิตง่ายกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จริงๆมันคือความขี้เกียจเหมือนกันแต่ให้
ขี้เกียจ
แต่ทำคนละอย่าง
ผลต่างกันโดยสิ้นเชิงเนอะ
ทอริชี่นี่คือเกิดในครอบครัวนักกีฬาเลยไหมคะ
ค่ะคุณพ่อเป็นโค้ชแบดมินตันค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พี่สาวหนูก็เป็นนักกีฬาค่ะแล้วก็จริงๆแบบตอนเด็กๆคุณย่าก็จะมีลูกชาย4 คนหลานๆก็จะแบบเลี้ยงอยู่ด้วยกันหมดเป็นนักกีฬากันหมดเลยค่ะ
แล้วริชชี่ก็เป็นนักกีฬา
หนูเป็นนักกีฬาแบดมินตัน
ตั้งแต่
หนูเริ่มซ้อม5 ขวบค่ะแบบเข้าทีมจริงจังเลยนะคะแต่จริงๆอยู่ในคอร์ตแบดมาตั้งแต่แบบ2-3 ขวบจำความได้ก็อยู่ในคอร์ตแบดอยู่แล้วค่ะเพราะคุณพ่อคุณแม่ตีแบด
ซึ่งการตีแบดของเราไม่ได้แปลว่าแบบพี่อ้อย วันศุกร์นี้ว่างไปตีแบดกันเปล่า
อืม
ใช่ใช่
เราตีแบดที่เป็น
จริงจัง
จังครับ
นักกีฬาอาชีพอย่างเงี้ยหรอ
อืมอืม
ใช่ค่ะเหมือนเข้าทีมเป็นแบบสมาคมแบดมินตันภาคศูนย์ฝึกภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้บัตรแบบเป็นการ์ดว่าเราเป็นนักกีฬาจังหวัด ตั้งแต่เด็กๆพอจุดหนึ่งประมาณ9
อืม
ขวบมีโค้ชจีนเป็นแบบแชมป์โลกค่ะมาฝึกซ้อมเพื่อที่จะแบบเหมือนอยากปั้นแบบเด็กกลุ่มนี้ให้เป็นทีมชาติให้เป็นแบบต่อไปอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเราก็จริงจังมากแบบว่ามีโปรแกรมฝึกมีโปรแกรมกินอาหารเล่นเวทอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่แบบเล็กๆเลย
ในหนึ่งวันเราต้องทำอะไรบ้าง
หนูก็จะตื่นตอนเช้ามา
กี่โมง
ตี 5ตี 4อะไรเงี้ยค่ะมาปั่นจักรยานมาวิ่งแล้วก็โดดเชือกเล่นเวทแล้วก็ไปโรงเรียนใช่ค่ะ
ค่ะ ต้องทำตามวินัยเยอะมากเนาะแล้วก็ต้องแบบอาหารการกินต้องมีการโดบแบบนักกีฬาด้วย
คือต้องกินให้ได้เยอะๆเพราะเราใช้พลังงานในการซ้อมเยอะมากแต่หนูเป็นคนแบบไม่ชอบทานข้าวอะไรแล้วกินน้อยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแบบตอนเด็กเราจะแบบขาดเหมือนเราจะผอมมากเพราะกินไม่ถึงแต่เราก็จะเน้นอัดโปรตีนกินนมกินไข่แล้วหนูชอบกินแบบแค่นั้นหม่าม้าก็จะแบบหนูก็จะแบกนมแบบเป็นแพ็คไปโรงเรียนแล้วก็เน้นแบบไข่
กินนมวันละแพ็คเลยเหรอฮะ
แบบ2 แพ็คก็ไปคอร์ดแบดก็กินเพิ่มกินนมวันละแบบเป็นแบบ
กินแทนน้ำ
ใช่ใช่ดื่มแทนน้ำ
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอแปลว่าวันหนึ่งเป็นโหลไหม
ใช่ โอ้เยอะมากค่ะแบบเป็น20 กว่ากล่องเลย
ต่อวันเหรอ
โอ้โห
โอ้ตายแล้วเปลืองจัง
20กว่ากล่อง เดี๋ยวไม่ค่ะเขาต้องการแบบโปรตีนทดแทนโปรตีนทดแทนแต่ก็เป็นนักกีฬาที่ป่วยบ่อย
ค่ะ ตอนแรกเรารู้สึกเพราะว่าเราซ้อมแต่เด็กเราก็รู้สึกว่าแบบโหเราแข็งแรงมากทั้งโรงเรียนทั้งชั้นมีเราแบบเป็นนักกีฬาคนเดียวฟิตสุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะมีแบบทดสอบสมรรถภาพอะไรเราก็จะแข็งแรงแต่จริงๆแล้วเราเพิ่งมารู้ว่าแบบ
ค่ะ
เพื่อนหรือคนอื่นเขาไม่เคยเข้าโรงพยาบาลกัน
อืม
แต่เราแบบเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงมากแต่เราแบบนอนโรงพยาบาลเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
เหรอ
คือจะเหมือนพอหนูฟิตฟิตไปจุดหนึ่งแข่งจะชิงแล้วเนี่ยค่ะแบบพรุ่งนี้ชิงแชมป์แล้วอยู่ดีก็แบบเหมือนท้องเสียอาเจียนแล้วก็แบบหนักมากเข้าโรงพยาบาล
เครียดหรือเปล่าคะมันเป็นความเครียดไหม
เหมือนเขาบอกว่าเกิดจากเหมือนร่างกายหนูมันแบบ เหมือนมันไม่พอแบบคือมันฟิตหนักเกินจนเหมือนร่างกายมันไม่ไหวมันวีกอะค่ะ
อ๋อ
มันก็เลยแบบว่า พอจุดหนึ่งมันก็จะไปเลยคุณหมอก็บอกจริงๆแบบที่หนูป่วยมันหนักมากถ้าเป็นคนธรรมดาคงแบบช็อกไปแล้วกับอาการที่ป่วยแต่ว่า
ค่ะ
พอเราเป็นนักกีฬาเหมือนร่างกายก็ไปดึงกล้ามเนื้อดึงนู่นนี่มามันเลยทดแทนได้เราก็เลยอาจจะแบบไม่หนักเท่าที่แบบคนจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนที่โค้ชเขาถามว่าหนูอยากจะฝึก กีฬาไป แล้วมีความตั้งใจยังไงริชชี่ตอบว่า
อ๋อ หนูตอนนั้นโค้ชจีนค่ะเป็นแชมป์โลกแล้วก็บอกว่าหนูอยากเป็นแชมป์โลก <laughs> ใช่ค่ะแล้วโค้ชก็บอกว่าแบบเอาแชมป์ประเทศไทยก่อนใจเย็นๆเลย
<laughs> ไปไกลมาก
อันนั้นคือความตั้งใจคือเราอยากจะไปถึงตรงนั้นจริงๆ
ใช่ค่ะเหมือนโค้ชเขาจะชอบเช็คอยู่แล้วแบบเหมือนรุ่นหนูก็จะมีแบบนักกีฬาเยอะเขาก็จะถามว่าแบบความตั้งใจคืออะไรในการมาซ้อมทุกวันเขาอยากสอนคนที่แบบมีเป้าหมายหรือว่าแบบที่จะแบบไปตามแบบเขาก็อยากปั้นเด็กที่แบบเป็นแชมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นความต่างของสองคนนี้คือคนหนึ่งมีวินัยสุดๆเลยนะในการใช้ชีวิตคือเป็นนักกีฬาต้องมีวินัยอยู่แล้วกับอีกคนหนึ่งคือ
วินัยเหมือนกันครับ
ไม่มีวินัยเลย <laughs> ก็เป็นคนเพื่อนเยอะไหมคะ
ผมอะครับ
หนังออกฉาย มันก็จะมีเสียงกลับมา มี feedback กลับมาค่อนข้างแรง
เราช็อกที่แบบไม่เหมือนที่เราคิดเอาไว้หนูเป็นนักกีฬาหนูรู้สึกว่าหนูชอบแบบโทษตัวเองอยู่แล้วหนูรู้สึกมันเป็นเพราะหนู